จะเป็น22เนี่ยค่ะ42ค่ะขออภัย2542รับซื้อเหรียญละ20บาทนะคะเหรียญ10บาทสตังทอนรับสตังทอนมาพลิกดูเพียงพศ เจอพศ2542ตามภาพนี้เลยนะคะ2542ร้านป้านาถนะคะรับซื้อเหรียญละ20บาทค่ะ สตังทอน2542นะคะรับซื้อเหรียญละ20บาทก็จะมีนี่แหละค่ะที่รับซื้อนะคะ42 41 34ก็จะประมาณนี้นะคะ31 500บาทขึ้นไป41 80บาท42 20บาท34 25บาท นะคะราคาร้านป้านาถ ที่ป้านาถให้ราคาเพื่อที่ท่านไปขายร้านอื่นจะได้ราคาสูงกว่าป้านาถนะคะ เหรียญหมุนเวียนเหรียญสตังทอนรับสตังทอนมาดูเพียงพศอย่างที่ป้านาถพูดเลยนะคะทุกคน เหรียญหลักๆที่ป้านาถรับก็บอกไปแล้วนะคะตามนี้เลย ค่ะท่านใดมีท่านใดต้องการขายก็ทักป้านาถไม่ได้เลยป้านาถไม่ทักหาใครนะคะไม่ทักหาใครเด็ดขาดและอีกอย่างหนึ่งในแชทป้านาถไม่อ่านแล้วค่ะนะคะป้านาถไม่ได้อ่านในแชทนะคะทุกคนอยากขายนะคะต้องการขายนะคะถ่ายรูป ส่งมาใต้คลิปนะคะแล้วเดี๋ยวป้านาถให้ลิงก์ไลน์นะคะแล้วก็ติดต่อพูดคุยกันต่อทางไลน์นะคะทุกคนป้านาถคุ้นชินกับทางไลน์นะคะทางแชทป้านาถไม่คุ้นชินเข้าไปอ่านนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งกรณีป้านาถทำคนเดียวเดี๋ยวอ่านแชทเดี๋ยวอ่านไลน์รู้สึกจะวุ่นวายนะคะป้านาถตัด ปัญหาไม่อ่านแชทนะคะทุกคนบอกว่าหลายคนนะคะบอกว่าส่งไปในแชทแล้วไม่ตอบไม่อ่านใช่ถูกต้องป้านาถไม่ตอบไม่อ่านนะคะในแชทนะคะต้องทักไลน์ค่ะลิงก์ไลน์ ถ้าท่านถ่ายรูปเหรียญที่ท่านจะขายส่งให้ป้านาถดูป้านาถดูแล้วว่าอ๋อเหรียญแบบนี้ป้านาถรับ ป้านาถให้ไลน์ค่ะ